อ่ะ สบายดีพี่น้องสวัสดีครับผมมามามาพี่น้องมา มากินข้าวนำกัน มาแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้ได้ ได้กับข้าวกับเมนูก็คือแกงหน่อไม้พี่น้อง มาพี่น้องมาเอาเจาะพี่น้อง บ่เฮาบ่เอาลงมาหลายพี่น้องยันกินบ่หมดพี่น้องเอ้ยในหม้อก็มีอยู่พี่น้องอันนี้ก็หาเทใส่ แยกออกต่างหากพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำบ่าวเสริฐ โอ้โห อื้อหือ แกงหน่อไม้ใส่ เห็ด ขาว เห็ดกระด้างข้าว <laughs> ว่าก็บ่ถูกพี่น้องเห็ดกระด้างขาวเออเห็ดกระด้างขาว เห็ดบดเออเห็ดบดเห็ดบดขาวพี่น้อง มาพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้น้ำพี่น้องเอ้ย กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ผิดพลาดคลิปของบ่าวเสริฐด้วยพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง แกงเห็ดใส่หมากบวบหมากบวบพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่เห็ดกระตุ้นพี่น้องเห็ดกระตุ้น เห็ดหูหนูนี่แหละพี่น้องเอ้ย บางคนก็ได้บ่ฮู้บ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเห็ดกระตุ้นเห็ดกระตุ้นมันคือหยังเออบางคนว่าเห็ดกระตุ้นคือหยัง ก็กินกับข้าวเหนียวคือเก่ามาเด้อพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยข้าวจะบ่ได้จก ผักกินกับก็คือผักบุ้งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ บ่มีผักแล้วก็ผักหมักถั่วพูพี่น้องหมักถั่วพู กินกับ แซ่บๆเลยครับผมมาพี่น้องมา แซ่บๆนะบ่าวเสริฐ โอ้โหพี่น้องมาแซ่บๆ มาแซ่บๆเลยบาดนี้ กินได้บาดนี้นะ อย่าเว้าหลายเลยพี่น้องเอ้ย อืม อย่านาง อืม เห็ดเห็ดบด ผักกับก็คือ บุ้งมากินกับวันนี้พี่น้องอือ อื้อหือ หน่อไม้นี่ก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ย เอื้อย เอื้อยรู้จักพี่น้อง เอื้อยรู้จักให้ บอกง่ายครับพี่น้อง เพื่อนของเมีย เพื่อนของ ของแฟน นี่ อื้อหือ พวกเห็ดพวกหยังนี่ก็บ่ได้ซื้อดอก เพิ่นเอาให้ แซ่บๆ แกงเห็ดใส่หน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ผสมผสานกันปนกัน มะเขือพูด ฝนที่ตกครึม เพิ่งเปิดพึ่งหน้ากันเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้นำพี่น้องกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยเพื่อไม่ผิดพลาดคลิปของบ่าวเสริฐพี่น้องเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปชึงอย่าเพิ่งสั่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเอ้ย บ่มีพี่น้องบ่มี เอฟ ซี บ่มีป้าลุง บ่มี ทุกๆคนก็บ่มีบ่าวเสริฐอยู่ตรงนี้ดอกพี่น้องเอ้ยบ่าวเสริฐก็สิสู้ต่อไปเพื่อ เอฟ ซี เพื่อพี่น้อง จังใดก็ บ่าวเสริฐก็บ่มีบ่มีความสามารถหยังดอกพี่น้อง ความสามารถกินอย่างเดียวนะครับผม กินอย่างเดียวมีหน้าที่กินอย่างเดียว จะไปข้างนอกก็ไปบ่ได้พี่น้องไปหาถ่ายคลิปข้างนอกก็ไปบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์เฮาก็ หน้าจอมัน บ่ค่อยแจ่มบ่ค่อยแจ้ง กล้องมันก็บ่ค่อยดี อ่ะ กินต่อพี่น้องอย่าว่าหลาย บะยุงนี่หลายเถอะ มาเชิญอิ่มมาแล้วไป จะขอลาพี่ลาน้องแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย ฝนจะตกแค่นี้ อืม เอฟ ซี ว่าโอ้กินแต่หน่อไม้เนาะบ่เบื่อบ่เนาะ กินไปก่อนพี่น้องเอ้ย กินไปก่อน เฮา ช่วงนี้เฮาก็ เก็บเงินเก็บคำก่อนเก็บเงินเก็บทองกัน อย่างไรกัดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้าเว้าแบบ เราผิดกฎก็ขอโทษขออภัยเด้อ มันจอจันเลยพี่น้องเอ้ย อีกบ่กี่เดือนก็ปีใหม่ละ อืม ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จบแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายพี่น้อง โอเคพี่น้องบ๊ายบายขอขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ